ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างมักเลาะ Trip ก็จะพาไปทัวร์ไหนก็เดี๋ยวติดตามกันครับว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน ก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนิดนึงครับในช่วงสถานการณ์ที่ว่าโควิดระบาดเราก็ต้อง safety ตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ครับตอนนี้ก็ มาถึงประมาณทางขึ้นไร่ภูสิงห์ครับก็ต้องให้ทางเจ้าของไร่ เจ้าของพื้นที่พานำทางขึ้นนะครับตอนนี้ก็นัดกันเจอที่ร้านกาแฟ Star Coffee นะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาแห่งความบันเทิงแล้วครับกำลังจะขึ้นไร่นายสิงห์นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูว่า เส้นทางจะสนุกขนาดไหน ตามมาดู
ไปนี่สี่แยกข้างหน้าแล้วก็เลี้ยว ซ้ายพอไปถึงสี่แยกอีกข้างหน้าก็ตรงไปเลยเลี้ยวขวาตรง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 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงไปถึงสะพานคอนกรีตใหญ่
โอ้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  บอกแรกครับเดียวครับมันไงมาก เหมือนก็ตามทางที่เราเห็นนะครับ ว่าฝุ่นมันเยอะมากครับ แต่ว่า ก็ถ้าจะไปเจอสิ่งสวยงามก็ต้องผ่านความลำบากไปก่อนนะครับนี่ก็เดี๋ยว สงสัย ที่ผ่านมาแค่เริ่มต้นครับยังมีมันกว่านี้ครับเดี๋ยวผมตามพาไปดู นี่ครับทางเข้าในสิงห์ครับลุยกันต่อ นี่แหละครับเทศกาลมันไงมากไงจริงๆครับโอ้ยสุดยอดเลย ทางมาแบบโอ้โหสุดยอดโคตรฝุ่น <laughs> นี่ครับพอเตะออกไปก็ทางชันยาวๆครับลุยกันต่อเดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว ไอ้ลูก ไอ้ลูก นี่ครับก็ ค่อนข้างชันนิดนึงครับก็ไต่ไปเรื่อยไม่ต้องรีบร้อนนะครับ นี่ครับ ชุดสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะถึงไอ้บริเวณที่เราต้องไปกางเต็นท์นะครับบริเวณไร่นายสิงห์นะครับ เนี่ยอีกชุดหนึ่งก็ถึงละ Let's go สุดท้ายพร้อมลุย ชันมากเลย ครับบอกแล้วครับคาเซ่ขึ้นได้อะไรขึ้นได้ครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับบรรยากาศโดยรวม ไร่นายสิงห์ครับ เช็ดฝุ่นนิดนึงนะ เยอะมาก <laughs> ฝุ่นโคตรเยอะครับวันนี้ นี่ครับวันนี้ ย่างไส้กรอกด้วยมือ professional ครับวันนี้ ของแท้ครับ นี่ครับ
เขาก็บอกว่า มันพูดบ้างนะขอนแก่น
พี่ยกกลับแล้วเหรอครับ
ยังเหลืออยู่
กลับไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ คือว่าได้ข้าวต้มแล้วก็ลืมหมูกระทะเลยครับ ลืมมาเลยว่าสั่งครับ
หมูทาไปรอบดึกรอบดึก
ครับ นี่ครับเชฟเรามาเองครับวันนี้
อร่อยครับอร่อย
อร่อยครับของแท้ครับ เชฟตอนนี้บอกเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมครับ
สเต็กไม่มี
ไม่ได้พี่
ตอนปานนั้นมาจิมีย่างหมูอีกเลยโอ้ย
กินก่อนครับ ตามโปรไฟล์เลยครับเขาว่าอยู่นี่แล้วควันออกปากจริงๆตอนกลางคืนดูดิ เย็นมากเลยของแท้มากเลย อากาศดีมากไร่ภูสิงห์ ครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณ 4 ทุ่มแล้วครับ ข้างนอกอากาศไม่ไหวแล้วยอมแพ้แล้ว เย็นมากครับพูดที่ไอออกปากเลยอ่ะเดี๋ยวเข้านอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าว่าพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยไหมแล้วก็มันจะมีหมอกให้เราเห็นป่ะ เดี๋ยว เก็บภาพมาให้ดูครับ บ๊ายบาย
มันกว้าง
ครับสวัสดีตอนเช้าวันนี้ก็ กำลังมาดูพระอาทิตย์ขึ้นครับไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีหมอกจางๆให้ดูอยู่ บรรยากาศยามเช้าครับณไร่นายสิงห์ครับอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหานะครับ
ไม่ใช่อากาศเย็น อากาศหนาวมีควันออกจากปากด้วยไม่เห็นเหรอ
ซึ่งใครจะรู้ว่าบรรยากาศอย่างเงี้ย จริงๆบรรยากาศเมืองเหนือแต่ว่ามันอยู่ที่อีสาน
มันควรจะต้องแบบค่อยๆออกมา
หมอกจางๆครับ
ลงไปไหมได้
นี่ครับ อาทิตย์ขึ้นมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ค่อยๆขึ้นมาครับ แสงสวยดีครับตอนนี้ เจ้าของไร่นะครับนายสิงห์
สวัสดีครับ
ครับมีอะไรแนะนำนิดนึงครับ
แนะนำให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ช่วงนี้กำลังหนาวเลย
ครับอ๋อ
ติดต่อได้ที่เบอร์ 0810909923 ครับ
ครับผมโอเคนี่ครับเจ้าของไร่เลยครับวันนี้ <laughs> ใจดีมาก ครับ bye bye แล้วครับ ไร่นายสิงห์กลับแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาอีกนะครับ วันนี้ก็พาสมาชิกมาทดสอบระบบเฉยๆครับ ซึ่งบรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากครับ มีโอกาสมาแล้วครับ ผมมาอีกแน่นอน bye bye จบ Trip แล้วครับ